โอเคครับ มาดูน้องเบนซ์จะทำอะไรครับวันนี้
ไม่มีตังค์ ฮะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
ต้องมีสปอนเซอร์
งอ
เข้าหน้าบ้านออกหลังบ้านอะ คอยดูดิ น้องเบนบอกว่าไม่มี
ฮะ นู้นข้างหลังอะ
หาสปอนเซอร์อยู่ ต้องโกนหนวดโกนเคราเลยอะ
โอ้ย
แบมูตัวขนม ดูน้องเบนซ์
เออ ผมอยู่ตากแดดนะมึงอะ
เฮ้ย ใครให้ลิงถือร่มให้วะ
ใช่ คืออันเนี้ยต้องให้เป็นเงาไง ต้องให้เป็นเงา ถ้าผมอะมันจะเห็นเป็นตัวเลย ต้องเงาไว้
เออ เออ ไป
โอ้ย ต้อม
ไอ้ต้อม มึงอย่าไปใกล้เขา เดี๋ยวสีตกนะมึง
นั่งเป็นดีๆ หน่อย
ไปใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวสีตกใส่น้องเขา
เป็นครับ น้องเบน
เอา ขึ้นไป
น้อง น้องขึ้นไม่ได้อะ เดี๋ยวเหยียบหลังพี่ขึ้นเลยน้องอะ
เดี๋ยวเหยียบหลังพี่ขึ้นเลย
เหยียบหัวมันเลย
ล็อกประตูไว้ ล็อกประตูล็อกไว้
อ๋อ เลย ไม่เหมือนเฮาอะ เฮาต้องกระโดด
ตรงนั้นเด้อ
ไหว้ด้วยเด้อ ไหว้ก่อน
ขึ้น
ไหว้ก่อน ไหว้รถก่อน เออ ไหว้รถก่อน
เอาเข้าไปวะ เอา
ปิดทำไม
ปิดทำไม
เออ
เอ๊ะ ก็ยืนตรงนี้วะ
เดี๋ยวแอร์มันออก
แอร์มันออกได้ไง เอ๊ะ มึงจะทำอะไรสองคนอะ อับลึด
สองคน เออ จะสอนอะไรมากมายเลย
เออ อยู่ตรงนี้แหละ ก็ยืนสอนว่ะ
เดี๋ยวผมสอนเองก็ได้
เอาถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวนะ อู้
หนึ่ง สอง ยกนิ้วให้หน่อย
แอ๊บแบ๊วหน่อย แอ๊บแบ๊วหน่อย
หนึ่ง สอง เอาออส
แบ๊ว
ยิ้มแน่
ออส เจ้าแอ๊บแบ๊วแม่
แอ๊บแบ๊วสองนิ้ว
หนึ่ง สอง ไอออส เมียมึงโทรมาอีกแล้ว โอ้ ไอ้ตาไม่อับปลึก ไหน ทำยังไง
มึงเป็นอย่างนี้
มึงเป็นอะไรวะ ทำไม
ลิงเลยอะมึงอะ
เป็นอย่างไง มึงเป็นอย่างไง ก็เอาผู้สาวมาขับรถมา เฮ้ย ใครเอามาให้กูวะ โอ้งอก
อย่างเราหันอยู่ตอนเนี้ยมันอยู่ด้านหลังแต่ถ้าเราดันไปหน้ามันจะถอยหลัง ใช่ใช่ใช่รถมันได้รอบทิศทาง
อย่าเพิ่งไปสอนตัวเดินนะสอนใน control ก่อน
ต้องเดินก่อนเลย
เอาลองเดินดูดิ
เหยียบตะเกียได้เลยเหรอ
เรา control ก่อนดิ
สอน control ก่อนมัน
เอา
control ก็มีอยู่สี่ทิศ
ง่ายกว่าสอนตัวเดินตัวเดินมันงงสับสนไง
สองอันเนี่ย ทิศสี่ทิศอย่างเงี้ย สี่ทิศอย่างนี้แล้วก็แต่ละทิศมันก็จะทำงานแยกกัน
จับเลยหนู
เอาจับเลย
จับฝั่งนู้นด้วย
ลองโยกเล่นเองเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งสวิงซ้าย
เอา
เอาลองโยกดู
ลองแตะดูเอา
ลองแตะข้างหนึ่งแล้วก็
ลองโยกทีละฝั่ง
ไปเตียนข้างละทิศอ่ะอันเดียวลองดูก่อน
ดูข้างหน้า แตะเบาๆ
แล้วสังเกตดูเมื่อกี้ว่าอันไหนกระดิก
แล้วจับเอาความจับ
เอาเบนซ์
ถ้ามันกระดิกก็ไปทางตัวหน้า
เอาเบนซ์ ขนาดเปิดแอร์นะนี่
จำได้ยัง มันจะอยู่สวนทางกันเลยก็คือคนละข้างเลยอย่างเราดึงมามันจะกำ เอาดึงมาสิ ดึงมา พอเรากลับไปคืนมันจะอ้าเมื่อกี้
แน่นอนแน่นอน
แล้วมันจะบวกกันมันจะคู่กันกับตัวนี้จะขึ้นจะลงพอเราดึงหาตัวเราเนี่ย มันจะขึ้น พอเราดันไปหน้ามันจะลง ขึ้นไปหน้าตรงนี้ มันจะคู่กันได้นะ มันจะเป็นลูกข่าย ส่วนตัวนี้ยืดอาร์มตัวนี้ถ้าดันไปหน้ามันจะยืด ยาว ดันไปหน้าใช่
อย่าไปไก่แล้วมันมีตัวเตะเจอ
ด้วย ใช่ ซ้ายขวาไอ้ข้างขวาเนี่ยมันจะคุมปุกกีกับขึ้นลง ข้างซ้ายมันจะคุมสวิงซ้ายขวาหมุนหมุนตัวรถถ้าเราดันไปขวามันก็จะหมุนไปขวาตัวนี้ถ้าเราดันมาซ้ายมันจะหมุนมาซ้ายลองดันนิดนึง เราดันมาซ้าย ดันมาซ้ายอีก
แตะดูตัวไหนเป็นยังไง
นั่นแหละถ้าเราดึงมาตัวนั้นก็จะดึงมาดึงอาร์มมา แล้วดึงตัวนั้นเข้ามาด้วย กำ มาอย่างเงี้ย ดึงตัวนี้มาด้วยนั่นแหละ โดยการขุดดินมันจะทำพวกอย่างเงี้ยเสียงเงี้ย
ดูน้องเบนซ์ขับ
เราทำยังไงก็ได้ให้ปุกกี้มันขุดดินได้ นั่นแหละ ก็คือมีอยู่แค่สี่ทิศนี่แหละแต่ว่า control สองอันทำยังไงก็ได้ให้มันขุดดินได้
เฮ้ยเหงื่อน้องไหลแล้วออส
เหงื่อน้องไหลไหม
นี่
นี
ครับเอาผ้าเช็ดชู่มารถผมมีเอามา
่
นี่นี่นี่
ซับ เออนี่เอา
เอาหมุนเลยหมุนดูดิ
อ่ะจันออส
ไม่ได้มือคนเช็ดยิ่งสกปรกเลย
เหรอ
เอาหมุนหมุนนะ
ลองดูอยาก แตะตัวไหนดูลองดูเลย
ลองดูเลยเอา
เดี๋ยวเขาจะหมุน
แล้วรถมันจะได้เอง
โอ้โห
จะรู้ว่าตัวไหนมันเป็นตัวไหน
นี่
ทำยังไงให้มัน
เทรลเลอร์ออสโดยเทรลเลอร์
ได้
ได้
ออสครับ
ได้ได้ได้
ลองสังเกตดูตัวไหนมันจะ
ยืดบูมลงไปอีกว่ะ
เอาตัวนี้กับแรงตัวแค่ลง
ดันไปหน้าดันไปหน้าฝั่งขวามือ
ซ้ายไปหน้า
เออก็ลื่นเลยวะ ก็ลื่นเลยวะ เออ เออดูอะ เป็นเร็วดิ เดินไปหน้านิดนึงออสให้มันเสมอ เดินหน้านิดนึง เดินหน้านิดนึงให้มันเสมอมันเดินเรียงดัง
ตัวเดินตัวนี้เราอยู่ด้านหลัง เราต้องดึงถอยหลังมันถึงจะเดินไปหน้า ตัวเดิน เราไม่ต้องขึ้นก็ได้เราเดินไปดูก่อน
ดึงถอยหลัง
วางเลยถอยหลังเบาๆ
พร้อมกัน
พร้อมกัน ดึงถอยหลัง
ไปหน้า ลอง
ร้อนร้อนไหม
ร้อนมึงยืนตรงนั้นแหละ
วางตัวนั้นลงไปข้างหน้า
ขาเดี๋ยวกินเหรอ
จบแล้ว
จบแล้วครับจบแล้ว
อ้าว
อากาศวิ่งพอได้เอา
ก่อนเลย บ้าเพลหรอ
เดินนะมุกบนนะโอ้
จับแกตะเลียโจรอะไรก่อนหมดเลย
ฮะ
เลมาบนเหรอวะ
เอาหมาลงมา
ไม่ได้
ไม่รู้
เออนู่นใครอ่ะ
อะไรวะตะโอ้
แมว
ฮะ
แมวเราเอารถพ่วงเข้าไปยัง
เออ เขาตักได้เต็มเลยขนาดแต่ยังตักไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้อ
จะนอนนะ
อ่า เออ
ขนาดใจยังตัก
เฮ้ยไว้ตะเกียบตะเลียนกระโดด
นี่ตักเต็มเลยครับ
น้องบอกนะ ไม่ได้รู้เลยหรอ
โอ้เด็กสมองมันไว
เออ
เออ
เลย
หมุนมาทางนี้เทิน เนี่ยนี่วางสนุกรถพ่วงมาตกหลุมนี่มึงซวย
จัดอดเฮ้ยเจ๊จะวะ
เออเงือบเนาะ
อืม
เจาะเงือบเนาะผม
เราทำยังไงทำมันขึ้นเลยเดี๋ยว
อู้เซ เออเวทเป็นเร็วดิดูดิ เออจะเต็มอุ้มไหมไปดูจะเต็มอุ้มไหมน้องเบน
เต็ม
น้องเบนตักเต็มอุ้มไหมครับ เนี่ยเก่งกว่าเจ๊จ๋าอีกเอา เออเจ๊จ๋าดิไปอยู่กับแมคโครตลอดเลย
ประสาทเป็นขวาซ้ายขวาซ้ายอยู่สั่งงาน
อืม
<laughs> แน่นอน
เออได้อยู่ดูอ่ะ
ดูอะเต็ม
เต็มเลย
บึบเลย
ขับเป็นจะซื้อให้ขับ
นี่ขับเป็นจะซื้อให้ขับ
เออจะซื้อให้ขับเลย
กระโดดแล้วจอแล้วจอ
แล้วโจพี่รถโอ้ย
มาเด็กเรา
อาจองเดินมามือตะก็มาเลย
ไปฟังเออฟังกันเลย
เออ จะเดินมาดูตรงนี้ก็ไม่ได้เอ้ยมึงไงกันออดมึงเห็นอย่างไรมาเอ้ยมึงเอาผู้สาวมาเห็นอย่างมากับรถกูเนี่ย มึงแทนที่กูเห็นอย่างวะเอ้ยงองอเอ้ยไม่ใช่ขอ
จะเอาไปยิบเด็กเนี่ย
มา นี่ครับเอาอีกแล้วครับ
นิ่งแล้วนะเข้าใจ
ขอบคุณลิงถือร่มให้ครับลิง
ได้แล้ว
ดูครับอุ้มที่สาม
แป๊บเดียวเอง
เป็นแล้วครับ
ตักได้แล้ว
ตักได้แล้วครับอุ้มที่สาม
ครั้งแรก ตักได้เต็มด้วย
นี่ นั่น โอ้ มึง
สอนโดยอาจารย์ออสนะคะ
สอนโดยอาจารย์ออสนะครับออสเอ้ยดูหน้าเมียด้วยเด้อออสเอ้ย
อาร์ต ระวังอาร์ตนะ
ออสเอ้ย
กลับไปบ้านทำขาดไปแค่
จารอดสอนยังไงจับมือสอนอย่างนี้นะ
ตัวนี้โควิด
ไหนเมื่อกี้เองจับมือยังไงออสเมื่อกี้ ไหนเมื่อกี้เองจับมือน้องเบนสอนยังไง
ไม่ได้จับเนี่ยเขาเป็นแล้วเห็นไหมเนี่ย ดึงทั้งสอง ใช่ ดึงขวาเยอะกว่านิดนึงดึงขวาเยอะกว่านิดนึงกำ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 ขวา กำขวา นั่นแหละ กำขวา
ได้
ยกขวา สวิงซ้าย
กำเอากำ
สวิงซ้าย
กำขวา กำ
ซ้าย
สวิงสวิง
เอาวาง
สวิงวางวาง วาง เฮ้ยโทรศัพท์สั่นอีกแล้วออดเบียร์โทรศัพท์งองอโทรศัพท์สั่น ออดโทรศัพท์สั่น เอ้ยสั่นแล้ว เมียโทรตามไปแล้วครับบอยมึงโจ้หากูอย่างว่า โอ้ยมึงโจ้หากูเหรอ กูกำลังจะโสดผู้สาวเลยแม่โอ้ย
พอละมั้งเดี๋ยวหกล้อหน้าบูนได้นี่หกล้อไม่ได้เที่ยวสักเที่ยววันนี้น่ะ
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วเจ้าเลย โอ้ย
น้องเมน ยกนิ้วโชว์หน่อยสองนิ้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
อย่าลืมกดสับตะไคร้นะคะ
ช่องอะไรช่องอะไร
รถดังสวยๆจ่ารักค่ะ
รถดาว สวยๆจ้าละ
สับตะไคร้สับข่านะแล้วก็ขิงด้วยกระเทียมหอมแดง
เป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ร้อนนิดนึง
ร้อนนิดหน่อยค่ะแต่ว่าสนุก
ร้อนนิดหน่อย
โดยสนุก
อยากขับอีกไหม
โทรศัพท์สั่นอีกแล้ว
อยากขับอีกเดี๋ยวโอกาสหน้า
เดี๋ยวมาทำงานด้วย
เดี๋ยวมาทำงานด้วย
อยากมาทำงาน
เลิกขายน้ำแล้ว
เลิกขายน้ำแล้ว
แต่เราตกงานแล้ว
เลิกขายน้ำแล้ว
จารอ๊อดตกงานแล้ว
โอเคเอา
เดี๋ยวพี่พาไป
bye bye FC หน่อย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ขอบคุณครับสวัสดีจ้า
แอปเบลแอปเบลแอปเบล
เงาะเงาะ
แอบแบลด้วยเย่งาง่ายออด
เงาะเงาะ
โอเคครับอ่ะน้องเบน
เอาจับไหล่จารอ๊อดลงมา จับไหล่จารอ๊อดลงมาเอ้ย
โอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่
ตัดอันนี้เอาเรือมาเชื่อม
เลยโอเคสวัสดีครับ